อาปากกว้างๆแล้วเทลงไปเลย อ้าวอร่อยจัง กินอะไรต่อดี น่าจะเป็นอะไรที่หวานเป็นพิเศษ บิงโก candy cane ของโปรดฉันอ้าว
bye bye ฟันขาวสะอาดไว้เจอกันนะ <laughs>
ฟันฉันเจ้าลูกกวาดบ้านฉันต้องไม่ ผมปวดฟันครับหมอ ปวดมากเลย
โอ้ยแย่แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฟันผม คงกินขนมมากไปน่ะ
ตัวเย็นเฉียบเลยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวคุณหมอจะมาดูให้นะ
คุณไม่ใช่หมอเหรอ เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลธรรมดานี่ แล้วตรงนั้นมันอะไรน่ะ โรงพยาบาลแวมไพร์เหรอ อะไรนะอย่ากินฉันเลย
<laughs> ฉันไม่กัดแรงหรอกนะครีบเหรอเธอเป็นนางเงือกเธออยู่นี่ไม่ได้นะ
หมายความว่าไง
ก็นี่มันโรงพยาบาลแวมไพร์สำหรับแวมไพร์มนุษย์และค้างคาว เรารักษาเงือกด้วยเหรอ ไหนดูซิว่าเธอเป็นไงบ้างอะ ไม่มีอะไรที่ฉันรักษาไม่ได้อยู่นิ่งๆอย่าขยับนะ แค่เฉาะนิดหน่อย แล้วก็กรีดฮะ ช่วยอ้าปากกว้างๆหน่อยนะเจอแล้วเจ้าฟันตัวปัญหา เป็นไงบ้างล่ะ
คุณใส่เขี้ยวให้ผมเหรอ อะไรกันเนี่ย ผมแค่ปวดฟันเฉยๆ
ฉันได้ยินเธอชัดเจนเลยหวังว่าเชือกนี้จะยาวพอนะ มัดไว้ตรงนี้นะโอเค เดี๋ยวฉันจะดึงมันออกให้เอง เทคนิคนี้ได้ผลดีเชียวละ
ไม่เอาอย่านะ
โอเคหนึ่ง
หมอครับ
อุ๊ย
โอ้ย
คงเจ็บน่าดูเลยอะ
คุณจัดการกับคนไข้เสร็จหรือยัง
ก็ไม่เชิงอะ เธอโอเคไหม
มันได้ผลใช่ไหมครับ
พักอยู่ที่นี่ก่อนนะโอเค
ขอบคุณครับ ในที่สุดฉันก็กินได้แล้วแซนด์วิชไก่งวง
นี่มันกลิ่นบ้าอะไรเนี่ย น่าสนใจดีเนี่ย
ใช่ฉันต้องการเพิ่มอีก พวกเขาไม่เคยสนเวลาฉันขอกระเทียมเพิ่มเลย ฉันก็เลยต้องพกติดตัวมาเอง
นี่เธอกินแบบนี้จริงดิ อีน่าแหวะออกว่าแต่มีแมงมุมเกาะอยู่ด้วยนะ
แมงมุม
เฮ้ย โอ้ไม่นะ
ขอโทษครับ
จบการชีวิตฉัน มันจบแล้ว
ให้ผมช่วยนะโอ้ยแย่แล้ว
ฮะ อุ้ยเฮ้ยระวังหน่อยสิเธอโอเคไหม
ขอผม
เธออยู่ถูกที่ถูกทางแล้ว นี่สิถึงจะเหมาะกับเธอ รู้สึกดีขึ้นไหม
ขอบคุณครับหมอ
ครีบเธอดูไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ยให้ฉันช่วยนะ
โอ้ย
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ หางเธอต้องเข้าเฝือกแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเองแบบนี้จะทำให้ทุกอย่างเข้าที่ แค่ต้องอดทนสักหน่อยนะ
คุณหมอแน่ใจนะครับ
เจ็บอยู่ไหม ให้ฉันดูแลเองนะมาแล้วแปลกจังเลยเขาหายไปไหนอะ
คือผมกลัวเข็มน่ะ
โอเคถ้างั้นจ้องตาฉันลึกๆ
โอเค ผมจ้องอยู่
ทีนี้ก็นอนลงแล้วก็ผ่อนคลายใช่แล้วแบบนั้นแหละเยี่ยมเลย
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เผลอหลับไปเหรอ นี่ไม่ใช่ขาฉันนี่
ฮะดีมากตอนนี้ใช่แล้วล่ะ
ช่วยด้วย ฝันแปลกจัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอเคโอเคโอเคทุกอย่างดีขึ้นแล้ว
ดีขอบคุณครับ เดี๋ยวมีบางอย่างรู้สึกแปลกๆหมอช่วยผมด้วย
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ในนี้
ขอฉันดูหน่อยนะ มันอาจจะเย็นหน่อยนะแต่มันจะช่วยให้ฉันมองเห็นได้เอาล่ะให้ฉันดูว่าเกิดอะไรขึ้น เอ้ยมันดูแปลกๆแฮะดูทารกเงือกพวกนี้สิ
ว่าไงนะ
เธอกำลังตั้งครรภ์น่ะ
ไม่จริงผมท้องได้ไง
โอ้ อุ๊ยโทษที งานศิลปะฉันเอง
เอามันนี่เลย
อุ๊ย
เฮ้ยให้ฉันเอาไปจากที่นี่นะ ผมแค่ท้องผูกเหรอ ขอโทษนะคะ
อุ๊ย
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เหม็นเหม็นเหม็นโอเครีบไปเลยปะ
เอ้ย
เฮ้ยต้องช่วยเขาหน่อยแล้วนี่ยุงเหรอเนี่ย ฉันรู้ว่ามันต้องการอะไร เลือดสดใหม่ไง หวัดดีใครอยากดื่มเลือดบ้าง เอ้ยไงเป็นแบบนี้ได้ล่ะเนี่ย หยุดตามฉันสักทีเถอะนะ โอ้ย
ฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้สึกเจ็บจังรู้สิ ผมไม่อยากกลายเป็นยุงนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยแล้วก็อย่ากลับมาอีกเลยเฮ้ยไปไปไป โอ้ยไปสักทีเฮ้ยเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเธอโอเคไหมนี่ทำอะไรลงไปเนี่ย
ช่วยผมด้วยครับหมอ
เธอโดนยุงกัดเข้าแล้วโอ้ย เดี๋ยวฉันจะรักษาให้เองนะ นี่ไง
ว้าวขอบคุณเย็นจังแต่รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
ดีแล้วล่ะนะฉันมีของว่างมาให้เธอด้วยล่ะ กินให้หมดนะ
มันกินได้จริงเหรอยังกับชิ้นส่วนมนุษย์แน่
เดี๋ยวก่อนสิฉันมีซอสสุดพิเศษมาด้วยสูตรลับของแวมไพร์น่ะเพิ่มรสชาติ โอเคได้แล้ว หอมฉุยเลย
งั้นผมว่าจะลองดูนะ มันต้องเป็นเมือกแบบนี้เหรอเนี่ย กินแล้วนะ อ้าว รสชาติก็น่าสนใจดีนะ
ฮะเป็นยังไงบ้างล่ะ โอเคไหม
ไม่รู้สิ รู้สึกไม่ดีเลย
เฮ้ยเป็นอะไรไปอะอาหารก็ดูดีอยู่นี่ นี่ซอสนี่มันเอ้ยหมดอายุนานแล้วเหรอ อุ้ยแล้วทีนี้จะทำยังไงดีอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันรู้แล้วเฮ้ย ฉันต้องกำจัดพิษออกมา
เออผมเผลอหลับไปเหรอ หมอครับ ทำอะไรอยู่น่ะ
แป๊บหนึ่งนะทุยนี่ไง หุยก้อนใหญ่เลยอะแต่ฉันชอบเลือดมากกว่านะ
ขอบคุณครับผมต้องไปแล้วล่ะ
นี่จะรีบไปไหน เธอจะต้องจ่ายเงินฉันก่อนนะ
ใบเสร็จเหรอแต่ผมไม่มีเงินสดติดตัวเลย ไหนดูสิว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยดูสิ
นี่อะไรเนี่ยเปลือกหอยเหรอ
พอได้ไหมขอบคุณครับ
ฉันไม่คิดงั้นนะ เธอต้องจ่ายเงินฉันมา
แต่ ผมไม่มีเลยแล้วถ้าผมจ่ายคุณด้วยเลือดล่ะ โอเคไหม
ไม่มีเงินเหรองั้นเลือดก็ได้นะ
ขอบคุณพระเจ้า เลือดสดๆของนางเงือกออกมาแล้ว ดูดีไหม
ใช่ดูดออกมาเยอะๆเลยแค่เห็นก็น้ำลายสอแล้ว
ใช่แล้วเลือดฉันดีเลยล่ะ ไม่ใช่น้ำมะเขือเทศหรืออย่างอื่นแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็เพื่อคุณ
โอ้เยี่ยมเลยดูดให้หมด
ของดีใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้สิฉันว่ามันแปลกๆนะนี่เลือดเธอจริงๆเหรอ
จริงสิ
ฉันไม่ชอบคนโกหกนะ เธอไม่ได้โกหกใช่ไหม มะเขือเทศเหรอ
ไม่นะมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
แต่ไม่เป็นไรนะ ฉันเปลี่ยนเป็นวีแกนก็ได้จริงไหม healthy ดี
Perfect ใครน่ะ ที่รักเหรอ เธอทิ้งฉันไปแล้วแล้วฉันจะ move on ยังไง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะให้ฉันดูหน่อยสิทุกอย่างก็ดูโอเคอยู่นี่นา แต่ว่าหัวใจเขาดูไม่ดีเลย ฉันต้องจัดการแล้วโอ้ยนี่มันดูแย่จังเลยผู้หญิงคนนี้ทำอะไรกับเขาเนี่ย เข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงกันเนี่ยเฮ้ยโอเคแตกสลายอย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลยอะโถเอ้ยโอ้ยฉันว่าฉันมีอะไรหัวใจสำรองอยู่แถวๆนี้นะ ไม่ เฮ้ยอยู่นี่ไง ขนาดกำลังพอเหมาะดีเลยอะ perfect สุดๆใส่เข้าไปเลย อยู่ในนี้ โอเคตื่นได้
โอ้ หัวใจผมเป็นไงบ้าง
มันจะต้องโอเคจ้ะที่รัก อยากยิ้มให้ฉันไหม ทำไมถึงมองฉันแบบนั้นน่ะ
คุณดูแปลกไปนะ ผมรักหมอนะ
เดี๋ยวนะช่วยพูดใหม่อีกทีสิเธอรักฉันเหรอคงเพราะหัวใจดวงใหม่อ่ะ
หยุดก่อนผมรักคุณนะ รอด้วยสิ แบบนี้รับรองเฟี้ยวจะสาวเหลียวแน่ เพราะฉันคือราชาเงือก
ว้าวนั่นทิมมี่นี่นา
โอ้หล่อระเบิดเลย
ไงจ้าสาวๆ
เอ้า
เออเป็นหล่อ
ขอทางหน่อย
เฮ้ยทิมมี่
ไงสุดหล่อ ขอโทษทีนะยินนะ
อะสร้อยคอฉันโอ้ไม่นะไม่
โอ้
อะไรอะโอ้
ฮะเออ
โอ้แย่แล้ว ทุกคนเห็นหางฉันแล้วอะ
ดูสิ ดูหน้าเธอสิเธอเหมือนฉัน
ไม่นะดูหน้า
เออ
เลยอะ
สิ
หมายความว่าไงเนี่ย
โอ้ไม่
โอ้
เฮ้ย
เธอเป็นเงือกเนิร์ดใหญ่เลย
เดี๋ยวก่อนนี้เปลือกหอยใครอะโอ้เกิดอะไรขึ้นนะ อ๋อ โอ้ ที่นี่ที่ไหนอะโอ้ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่อะ หีบสมบัติเหรอ ดูซิว่าใช้ทำอะไรได้บ้างสงสัยไว้แค่หูละมั้ง <laughs> วิธีกำจัดสิวเหรออ๋อฉันรู้แล้วล่ะนะว่ามันมีไว้ทำไม เอ้ย โอ้ไม่นะเจ้าภูเขาไฟนี่มันมาจากไหนกันนะต้องบีบมันออกแล้วอะ อีขยะแขยงเราเข้าสิเฮ้ยเยี่ยมเลย เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย มีปลาติดอยู่ในสิวหัวช้างด้วยอย่างนั้นเหรอรอก่อนนะเดี๋ยวฉันช่วยเองเฮ้ยได้สักที แค่แบบเดียวเอง
ใจร้ายที่สุดเลย
รสชาติก็ไม่เลวด้วย ยังมีสิวอยู่อีกเหรออุ๊ย นี่อะไรอะ เจ้าหอยแสนสวยมีอะไรให้ฉันเหรอ โอ้ว้าว มาลองใช้ดูกันเถอะนะ สีของแผ่นแปะสิวนี่เข้ากับธีมท้องทะเลของฉันเลยเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่ามันได้ผลหรือเปล่าที่จริงเนี่ยแบบนี้มันก็สนุกดีอะ โอ้รู้สึกเจ็บจี๊ดๆเลย อุ๊ยฉันก็ยังน่าเกลียดอยู่เลยอะผิวก็แห้งด้วยอ๋อ โอ้ฉันรู้แล้วต้องใช้หีบสมบัติอีกครั้ง ไหนแกมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ความงามโอ้นี่มันสุดยอดเลยอะถ้าใช้กับเกลือสครับผิวสุดวิบวับนี่น่าจะดีกว่านะ ใส่มันลงไปเลยดูสิสีสวยงามมากมาก ว้าวแต่ว่าฉันต้องทำให้มีโฟมด้วยนะโอ้อ่ะฮะ นี่น่าจะได้แค่บีบลงไปนิดหน่อย ทีนี้ก็เตรียมพร้อมเอ้ยนั่นใครอะโอ้เอาฉันเองเหรอคงไม่ต้องใช้แกแล้วแล้วนะทีนี้ก็ถูเบาๆลงบนผิวโอ้รู้สึกว่ามันชะล้างสิ่งสกปรกออกไปแล้ว โอ้ เรียบร้อย สะอาดกริบแต่รู้สึกตึงๆอ่ะโอ๊ย แห้งลอกเป็นแผ่นเลยอ่ะทำไมเป็นผู้หญิงนี่มันลำบากขนาดนี้เนี่ยโอ๊ย อี โอ๊ยแบบนี้ต้องหาตัวช่วยซะแล้ว
มาแล้วจ้าสาวน้อย มีอะไรให้ฉันช่วยได้บ้างจ้า
โอ้ช่วยฟื้นฟูผิวให้ฉันหน่อยสิจ๊ะ
จัดไปจ้า งั้นนอนลงเลย ที่เหลือฉันจัดการเอง อาจจะเหนอะหนะหน่อยนะ แต่มันดีต่อผิวเธอมากเลยล่ะ
30 นาทีต่อมา
เออขอบใจเธอมากเลยนะ
เรียบร้อย ด้วยความยินดีจ้า
บ๊ายบายเออเยี่ยมเลย แล้วก็ทีนี้ มันจะช่วยให้ผิวฉันนุ่มนวลขึ้น ใช่แล้วล่ะ มาลองกันเลย โอ้สบายจัง ขอมือเพิ่มหน่อยสิ yes ลองใช้กันดูนะทุกคน เฮ้ย นุ่มเหมือนก้นเด็กเลย <laughs> โอ้ไม่นะ ตายยังกับแพนด้านะ โอ้ยฉันน่ะดูเหมือนกับคนแก่เลยอะเฮ้ยแล้วในหีบมีอะไรเนี่ย โอเค โอเค เปิดดูก็แล้วกันนะ ถึงจะไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่าก็จะลองดู เออ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะบางที โอ้ยออกสักทีนึงอะโอเค อุ๊ย อืมอืม เออฉันว่าคงต้องวางตรงนี้ละมั้ง ใช่แล้ว แล้วก็ตาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็นี่ ตรงนี้ละมั้ง perfect ทีนี้ก็อ่านหนังสือรอดีกว่า เออ น่าสนใจจังเลย เล็มใบออกหน่อยนะ แล้วก็เซลฟี่ อุ๊ยเอ๊ะได้เวลาลอกออกสักทีหนึ่ง รอเห็นผลลัพธ์ไม่ไหวแล้วอะทาดา โอ้ perfect โอ้เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้แม่เจ้านี่กับผีเนี่ยหีบสมบัติ นี่เลยที่ฉันต้องการอะอดทนหน่อยนะ เอ้ย โอ้ให้ตายสิทำไมฉันขนดกแบบนี้ แล้วก็นี่อีก โอ้เทพไททันช่วยข้าด้วย อะไรกันเนี่ย เมื่อไหร่มันจะหมดกันเนี่ย เฮ้ยในที่สุดก็กำจัดขนบ้าบอหมดสักทีหนึ่งอี โอ้ทิมมี่พ่อเทพบุตร เดี๋ยวเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะจ๊ะ ความรักฉันลึกล้ำราวกับก้นมหาสมุทร โอ้ยหนทางยังอีกยาวไกลอ่ะฉันต้องแต่งหน้าด้วยเพื่อให้เขาประทับใจ ดีนะที่แม่เคยสอนฉันเรื่องการพลางตัวมาบ้างอ่ะ เพื่อคอยหลบคนไม่ดีอะนะ ก็ใช้สีอ่อนๆเพื่อให้ดูคล้ายกับสัตว์ทะเล แต่เบาๆลงบนผิว นี่ไง โอ้ เยี่ยมเลย เกล็ดนี่ดูสวยจังเลย โอ้ฉันคิดอะไรออกแล้ว เราต้องทำให้ต่างออกไป แต่ละพื้นผิวและลวดลายก็จะต้องใช้สีที่ต่างกันไป ตรงนี้ก็สีฟ้าและสีชมพู เพื่อให้ดูเหมือนกับปะการัง ว้าว ฉันชอบจังเลย
เฮ้ยระวังหน่อย เธออยากดื่มน้ำหน่อยไหม
อะไรกันเธอนี่ไง เอาสิคอแห้งอยู่พอดีเลย
จัดไปครับ
ขอบใจโอ้ อู้เคล็ดลับนี้เข้าท่าดีนะเนี่ย หวังว่าสีปากฉันจะแดงเหมือนเชอรี่นะ โอ้หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นอ่ะ อ๋อนี่แหละใช่เลยอ่ะ เออ เออเออ โอ๊ยเออเอออี ทำไมฉันเนี่ยมันซกมกแบบนี้เนี่ยโถเอ้ย เฮ้ยนี่แหละที่ต้องการอ่ะ มันดูน่ากลัวนิดๆนะ ค่อยๆนะโอ้โอ้เออ โว้วไม่นึกไม่ฝันเลยอะ ไข่มุกขาวแสนสวยเหมาะสำหรับประดับผมเลยอะ โอมเจ้าไข่มุกและดอกไม้เอ๋ยจงเผยความงามเจ้าออกมาซะ ด้วยมนต์นี้จงดลบันดาล โอ้ว้าวเดี๋ยวนะมือฉัน นี่มันไม่จริงใช่ไหมเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วช่วยด้วยสิ เยี่ยมเลยแกนี่รู้ใจฉันจริงๆโอเคมาลองอันนี้กันก่อนนะ ใครบ้างจะไม่ชอบการทำสปาเพื่อมือที่นุ่มนวลกันล่ะ เรียบร้อย สะอาดสดชื่น ให้ตายสิยังไม่เสร็จนี่นา เฮ้ยหวังว่าจะ work นะ ไหนดูสิ ถุงมือ ก็น่าสนใจดีนะเหมือนการประคบเย็นสำหรับมือเลยอะ และนี่คือผลลัพธ์ ว้าวยอดเยี่ยมกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกอะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยฮะ มีคนใจร้ายพยายามจับตัวฉันอีกแล้วเหรอไม่อยากจะเชื่อเลย เดี๋ยวก่อนนะต้องร่ายมนต์อีกครั้งหนึ่ง โอ้มาแล้วก็กึ๋ยเพียงอ่ะฮ่า ว้าวสวยจังเลยโอ้ฉันอยากให้มีสัญลักษณ์จากทะเลด้วยอ่ะเย้ แล้วก็ขาดเปลือกหอยไปไม่ได้ ว้าวฉันละปลื้มตัวเองสุดๆเอ้าไม่นะนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยดูไม่ได้เลย หวังว่านี่จะจัดการได้นะโอ้ไม้ขนไก่มาช่วยแล้ว แค่ปัดก็กำจัดออกไปได้ สุดยอดเลย โอ้กากเพชร แล้วถ้าฉัน โปรยมันใส่ตัวเองล่ะ โอ้เกือบเสร็จแล้ว โอ้ yes กากเพชรไม่เคยทำให้ผิดหวัง และปิดท้ายด้วยนี่ โอ้ ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว ขอบใจมากเลยนะ ว้าว
แล้วราชินีฉันอยู่ไหนน่ะ โอ้เปลือกหอย เสียงอะไรน่ะจากในนี้เหรอ โอ้ โอ้ขยับได้ด้วย
หวัดด
เออี เออ เรเชล
ไงทิมมี่
ว้าวเธอดูเปลี่ยนไปนะ
เออจริงเหรอ
ฉันกำลังมาหาราชินี เธอคิดว่าไงล่ะ
ตกลงสิจ๊ะ
Perfect
เฮ้ยเฮ้ยไม่นะ ซาวีน่ะสวยที่สุดเลยเธอต่างหากที่เป็นราชินีเงือกหนึ่งเดียวแห่งท้องทะเลลึกอะ
วันนี้เป็นวันบริหารเกล็ดที่ฟิตเนส ฉันต้องดูดีแน่
อ๋อ
อยู่นะ
เอ๊ะ
อ่า
พอได้แล้วขอผ้าเช็ดตัวหน่อย
อ่า โอเคโอเค
เหงื่อออกเยอะจริง เออสกปรก
เธอก็เป็นนางเงือกเหมือนกันฮ่า
ต้องมีใครสักคนเอาไปซักนะ
เอ้ย มันเปียกโอ้โอ้ โอ้ทำไมต้องในโรงเรียนด้วย
ฮะ
โอ้โอ้
โอ้ เธอเหมือนฉันเลย
ใช่ ฉันเป็นนางเงือก แต่เป็นนางเงือกที่สวย
โอ้
อ๋อ บริตเธอก็เป็นนางเงือกเหรอ
ว้าว
ไม่ นางเงือกคือฉันแค่คนเดียว เธอเป็นแค่ปลา
โอ๊ยเดี๋ยว จะเป็นแค่ปลาที่เกยตื้นอยู่นะเนี่ย ดึงตัวเองขึ้นมาสาวเฮ้ยฉันต้องทำให้ตัวเองแห้งแล้วเนี่ย ใช้เวลานานแน่ๆเลยมันไม่ได้เรื่องด้วยซ้ำอ่ะดึงออกมาดึงออกมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยาวเกินไปกลายร่างเหมือนใช้เวทมนต์ใช่
ก่อนหน้านี้โทษทีนะบริตนี่ ดีกันนะ <laughs> เอ๊ะ
บางทีเธออาจไม่ได้แย่นะ รู้สึกแปลกๆอะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ไหนลองทดสอบดูสิ เยี่ยม ลงไปในน้ำซะ อะไรเนี่ย เธอน่าเกลียดจังงั้นเหรอ อุ้ยทำไมเธอต้องใจร้ายกับฉันด้วยเนี่ย
นี่จะช่วยสั่งสอนเธอ
ไม่คิดว่าเธอจะทำแบบนี้นะซาวี่บริตนี่เป็นคนดีนะ
ฮะเธอดีกว่าฉันเหรอ
อุ้ย เฮ้ยต้องทำให้ตัวเองสวยก่อนแล้วล่ะนี่คือทางลัดที่สุดแล้วสำหรับสิว หวังว่าคุณคงไม่ได้กินข้าวอยู่นะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยนี่ไข่มุกเหรอเนี่ยโอ้ว้าวเยี่ยมเลยจะบีบให้หมดไปเลย สมบัติของจริงมาจากสิวที่เราบีบแต่ละเม็ด ฮะ ฉันจะทำยังไงกับพวกมันดีอะฮะเดี๋ยวนะรู้แล้ว สร้อยคอเหมือนของซาวีเลยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ว้าว สวยจังเลย ไงพี่
ว้าวบรินี่เธอเปลี่ยนไปเยอะเลย
โอ้เพราะสร้อยฉันน่ะ
โอ้
โอ้
เธอสวยจังเลย
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เยี่ยม อยู่ตรงนี้นะ ห้ามขยับ
อ้าวไงซาวี
ไง
เออ กระโปรงของฉันเปียก
เอ้าเดี๋ยวเธอต้องกลายเป็นปลาสินะฮะ
มันกันน้ำน่ะ
ว้าว เออ ฉันว่าฉันกำลังตกหลุมรักแหละ
นักเรียนได้เวลาส่งโปรเจกต์กันแล้ว
พระเจ้าช่วยทะเลทั้งเจ็ด เฮ้นายช่วยฉันเรื่องโปรเจกต์ได้ไหม
ไม่สาวีเธอมีเวลาตั้งอาทิตย์หนึ่งในการทำงานนี้
เออ
กระจุด
เป็นนางเงือกอีกแล้วเหรอ
เออ
เฮ้หนุ่มน้อย นายไม่หลงไหลความงามของฉันหรอ เอาการบ้านมาให้ฉันเลย
เอาไปเลยสาวี
ขอบใจมาทำให้มันน่าสนใจกันเถอะ เตรียมพร้อมและตูม <laughs> เออ
โอ้สาวีเยี่ยมมากเอบวก
เอ้า
เก่งมากสาวี
โอ้ยฉันลืมของตัวเองเลยเฮ้ย สาวีเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ฮะ
อ่ะขอบใจ
แย่จริง
<laughs> อู้ซับดีเลยไหมนะ มันลุยกันเลย โอ้โห
บริตนี่โปรเจกต์เสร็จหรือยัง
ค่ะดูสิคะ ปี๊บว่ายต่อไปนะจ๊ะว่ายต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อบริตนี่สุดยอดไปเลย A บวกบวก
โอ้ yes
โอ้ ทำไมเธอถึง ยกเข้าไปสิ
เฮ้ยซาวี่มาปาร์ตี้ไหม
ได้สิ
เยี่ยม
เอ้า เฮ้พีทอยากไปปาร์ตี้กับฉันไหม
อันที่จริงนะซาวี่ฉันมีคนที่อยากไปด้วยแล้ว
เฮ้
เฮ้ย
เออ
ฮะ หมดแล้ว
เอ้ย นี่ฉันช่วยได้นะ ไม่ต้องเป็นกังวลฉันใช้เวทมนต์นางเงือกได้ น้ำมาแล้วจ้า เห็นไหม
ว้าวขอบใจ ในนี้ร้อนจังเลย
อ๋อ
บริตนี่เธอโอเคไหม
ไม่เป็นไรฉันช่วยได้เอง
ว้าวบริตขอบใจนะ
ได้เวลาเปลี่ยนร่าง
ว้าวเป็นนางเงือกนี่เจ๋งจริงๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หยุดนะหยุด
โอ้พีทเดี๋ยวฉันแค่พยายามจะช่วย บริตนี่ เออ ทีนี้ละบริตนี่ เธอจะต้องโดนดีสบ้าง
และนี่คือราศีมีนสินะ โอ้ หอยทากน่ารัก ฉันจะเรียกแกว่าปุกปุยนะหอยน่ารักจังเลย
เฮ้ยบริต ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ไงพี่ว่าไง
<laughs> น่ารักดีนะ เธอรู้ไหมว่าจะแก้ไขมันยังไง
รู้สิ อยู่เฉยๆปุกปุยจะช่วยจัดการให้
เธอทำอะไรน่ะ อีเธอทำอะไรเนี่ย
อะไรก็แค่หอยทากเองนะมันช่วยเรื่องสิวได้ดีนะ
เดี๋ยวก่อนนะสิวหายแล้วเหรอ ว้าวขอบใจนะบริต
เล่นแบบนี้เหรอ
ใช่แล้วแบบนั้นเลย
พรุ่งนี้เห็นดีกันแน่
พรุ่งนี้
เฮ้ยฉันชอบชุดนี้จังเลย เป็นวันที่ดีจริงๆเลย
ชุดสวยนะบริตนี่
อ๋อ ขอบใจมากเลยนะฉันได้ชุดนี้มาจากยายและมันเป็นอะไรที่พิเศษต่อครอบครัวเรามากเพราะว่ามันดีมาก
โอ้เดี๋ยวนะ เยี่ยมแล้วต่อเลย
ใช่แล้วเธอเข้าใจฉันใช่ไหมฮะ
โอเคบายบริตนี่เจอกันนะ
บาย วันนี้เธอมาดีจังเลยอะ โอ้ไม่นะโอ้ไม่
<laughs>
ตายแล้ว
น่าอายจังนะ
ใช่เลย โอ้ขยะก็เป็นอีกหนึ่งของสมบัติของนางเงือกนะฉันต้องใส่ชุดถุงนี่และ how you like that you gonna like that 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 that
ไม่
โอ้
เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าต้องทำยังไง
โอ้
ไม่นะ
อะไรอะ
เธอทำงานได้ไงอะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะซาวิไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวสอนให้นะ
ทำไมเธอทำตัวดีกับฉันเสมอเลย
<laughs> โอ้
โอ้ ว้าวบริตเธอสุดยอดเลย
จริงเหรอ
จะว่าไปขอบคุณสำหรับก่อนหน้านั้นนะ
ของขวัญจาก Mermaid Beauty เหรอว้าวไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณสำหรับเดรสนะ
เธอจะเป็นคู่เดทของฉันในปาร์ตี้ได้ไหม
โอ้ได้สิอ่าฮะ โอ้พีทนายรู้วิธีเซอร์ไพรส์สาวจริงๆอะ
เจ๋งเลยเจอกันที่ปาร์ตี้นะ
แล้วเจอกันจ้าโอ้ ฉันจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโรงเรียนเลย
โอ้ชุดสวยนี่บริตนี่ฉันอยากได้มันด้วยมาเป็นแฝดกันดีกว่า
เธอมาถึงยังนะโอ้
สะบัดผม รู้สึกเหมือนเจ้าหญิงตัวจริงเลย
หัวใจฉันเต้นแรง
เฮ้ยเพื่อนไปกันเถอะ
โอ้
ฉันไปหยิบเครื่องดื่มดีกว่านะ
เอาไปสิ
โทษทีฉันต้องไปแล้วฉันมีเดทน่ะ ลุยกันเลย เฮ้ยบรินี่
เอ้าพีท
สาวีเหรอ
พีท สามี ทำไมเป็นแบบนี้โอ้ไม่นะ
โอ้ ไม่นะฉันน่าเกลียดอีกแล้ว โอ้ โอ้ ลูกดูแย่จัง แล้วหนูจะสวยเหมือนแม่ได้ไงคะ โอ้เอาสร้อยแห่งความงามไปสิ ลูกต้องใช้มันมากกว่าแม่ ตอนนี้หนูสวยแล้วหนูจะเลิศที่สุดในโรงเรียน
โทษนะซาวี่ฉันชอบบรินี่นะ ไปกัน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวฉันก็สวยนะโอ้เขาไปแล้ว
เฮ้ยอยากไปว่ายน้ำกันไหม
ได้สิ
ไปกันเถอะ